ก็คือเรื่อง เวลากับอารมณ์ สิ่งที่มนุษย์มีเท่ากันก็คือเวลา ผู้ใดใช้เวลาเป็น ใช้เวลาคุ้มค่า ชีวิตของผู้นั้นก็ได้รับการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเวลานอน ที่สมบูรณ์ เวลานอนที่ คุ้มค่า ร่างกายของเราถ้านอนไม่เพียงพอก็จะเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วจะกระเทือนกระทบกับอารมณ์ ถ้าพักผ่อนไม่พอ อารมณ์ก็จะหงุดหงิด ผลผลิตจาก ความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่เนี่ย ก็จะต่ำ ผู้ใดบริหารเวลา ได้เต็มที่ ผู้นั้นก็จะ เข้าใจเรื่องคุณภาพของชีวิตที่ดี ไม่ว่าเราจะเป็น เด็กเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นคนทำงานหรือ มีครอบครัว เราก็ ต้องบริหารเวลาด้วยกันทั้งสิ้น ยิ่งเวลาที่เราทำงานอยู่กับคนเนี่ย เราจำเป็นจะต้องบริหารเวลาและอารมณ์ ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย หลายครั้ง เวลากับอารมณ์มันบีบคั้น เราก็บริหารเวลากับอารมณ์เนี่ย ด้วยสติ ด้วยความกระชับ อุปกรณ์ทั้งหลายที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น เทคโนโลยี โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็เพื่อสนองตอบเวลากับอารมณ์ของเรา แทนที่เราจะเดินเราก็ขึ้นลิฟต์แทนที่เราจะเดินเราก็นั่งรถนี่ก็ประหยัดเวลาแล้ว เขาเรียกกันว่าทำงานแข่งกับเวลา งานที่เราทำเราอาจจะมีความรู้ความสามารถไม่ต่างกัน จบจากสถาบันเดียวกัน มีทักษะ คล้ายๆกัน เรียนรู้ ทักษะที่แตกต่างกันเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าเราบริหารเวลา ในการเรียนรู้ได้ดีแค่ไหน มีคนสองคน คนหนึ่งขี้เกียจ อีกคนหนึ่งขยันหมั่นเพียร เรียนรู้สู้งาน คนสองคนนี้ก็จะมีความ เจริญก้าวหน้าในชีวิตแตกต่างกัน คนที่ขี้เกียจ เอาแต่เล่นไม่พัฒนาตัวเอง ไม่แสวงหาความรู้ทางก้าวหน้า หนีปัญหาตลอดเวลา คนนั้นก็จะ ไม่พัฒนาตัวเอง เขาเรียกว่าขาด ความระมัดระวังในการใช้เวลา เวลากับอารมณ์เป็นของที่อยู่กับเรา น้องๆที่มา ปฏิบัติธรรมเป็นคนหนุ่มสาวที่ เข้ามาสู่บริษัท TPI มาใหม่ ก็มีคนที่อยู่เก่าก็มี เขาเรียกว่าอายุงานมีมากประสบการณ์มีมาก ก็ต้องมาปรับมาเรียนรู้ถ่ายทอด ถ้าจูนเวลากับอารมณ์เข้ากันได้ ลักษณะนิสัยของคนเข้ากันได้ มนุษย์ของเราก็จะ ไปกันได้ และก็จะพัฒนา ส่งต่อได้ สังเกตไหมเวลาที่เราไปเห็นครอบครัวใหญ่ๆ มีปู่ย่าหลาน พ่อแม่